โยซับบิกายวันเกิดเกมเมอร์กลับมาแล้ว เย้
เย่
วันนี้เรามาอยู่กับเกมอะไรครับคุณผู้ช่วยตอบ
GTA ชิ้นหนึ่งเวอร์คือคลิปที่แล้วเนี่ยฮะ
คุณดูสิครับ
อะไรอ๋อ คลิปที่
<laughs> เกิดปรากฏการณ์วิญญาณหลอนนะ
จบนะครับ ครับเราก็จะมาเริ่มเกมเลยนะครับคือวันนี้เราจะมาทำพระและควยหัวกิจ
ภารกิจหัวกล้วย
ครับ
ก็ มาทำภารกิจอะไรกันครับเนี่ย
ขี่จักรยานตามคน
จักรยานดีมากเลยครับภาคนี้
จักรยาน
ครับ
เปิดจริงๆก็จักรยานนั่นแหละ
ครับตอนนี้ คุณภูครับ
เดี๋ยวผมรอ
นี่คุณขับจักรยานหรือคุณขับ อะไรครับเนี่ยโคตรเป๋ครับ มายังไม่ถึงไหนชนแล้ว
ครับรถไม่เป็นไรหรอกครับ
ครับ ไอ อะไรครับเขาเรียกอะไรครับเนี่ยไม่ใช่จักรยานครับเขาเรียกอะไรนะ
จักรยานไฟฟ้า
ไม่ใช่ครับเขาเรียกอะไรครับเนี่ยผมลืมละ เอาผมดำอ่ะ
นี่เป็นไงผมขี่จักรยานใช้มือนะเว้ย
โอ้โหสุดยอดครับเป็นการขี่จักรยานที่โดยไม่ใช้มือครับ
นี่ยิงได้ด้วยไง
สุดยอดมากเลยครับถ้าคุณขี่อย่างนั้นรถคุณจะไม่มีวันล้มครับใช่ไหมครับ เอาสิครับลองดูเลยครับไม่ล้มแน่นอนครับ
ตูมาแล้วผมรอไอ้เฮียนี่อยู่ครับผมก็เลยค่อยสโลมา
ครับ โอเคครับเข้าใจครับ
ดูนะครับนี่คือการทำลายศัตรูอย่างง่าย
ง่ายครับเนี่ย
ๆง่ายแล้วครับง่ายละง่ายง่ายง่ายที่สุดแล้วตะกี้ผมยิงว่ากูยิงพลาดกูยิงพลาดกูขอโทษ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 
ทำไม คุณยิงบ้านไป2 ลูกครับ ยังไม่ตายนั่นน่ะ
ไป เดินมาเนินนานไม่ถึงสักทีพังหมดแล้วครับพังทั้งเมืองแล้วป่านนี้
ตำรวจมาครับตำรวจมาทำอะไรครับเนี่ย
ตำรวจมาให้ผมก๊อปปี้ร่างครับ นี่ร้อยแต่ตัว
อร่อยจุงเบย ตอนนี้คุณภูก็ใช้สูตรแน่นอนครับเชื่อนั่นไงครับ คุณภูใช้สูตรลูกกระสุนไม่จำกัดครับก็เกรียนมากเลยครับโอ้โหรถระเบิดครับ ถึงกันระเบิดกับเพื่อนเขาเป็นยังไงครับ ตอนนี้คุณภูคงต้องไปทำภารกิจต่อแล้ว
ครับผมโอ้กะจะไม่นอกเรื่องเนี่ยนอกเรื่องมาไกลแล้วเนี่ย
ครับ ไม่ได้ยินหรอกครับ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย จริงๆผมก็จะไม่นอกเรื่องกับภารกิจนี้นะแต่ว่าผมก็นอกเรื่องไปโคตรตะละของโคตรตะละของโคตรโคตรเยอะ
คุณภูครับคุณลองขับแบบเล็งปืนครับรถมันจะไม่ล้มครับ
มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาจริงๆครับ คุณลองชนอะไรก็ได้
ไม่ชนครับ ผมไม่ชอบเสียงคุณนะ
ชนสิครับเชื่อดิ
ผมไม่ชอบชนนะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเขามาแล้วแก๊งมอเตอร์ไซค์เราไปเร็ว
แก๊งจักรยาน
<laughs>
นี่เพื่อนน้องเนยนะฮะขี่จักรยานรถโลกร้อน
เสื้อก็เขียว
<laughs> ครับบอกแล้วเพื่อนน้องเนย
เสื้อเราไม่เขียวครับ
ฮะ
เสื้อเราไม่เขียว
เอาเสื้อเราเขียวนี่ไงเห็นปะ
แสดงว่าคุณเป็นเพื่อนน้องเนย
ครับผม อันนี้พี่น้องเนยครับ
ไม่หล่อจังเลยครับพี่น้องเนย
เขาไปทำศัลยกรรมมาครับ จากประเทศนาโตะ
ประเทศอะไรครับ
ประเทศนาโตะ
ประเทศอะไรนะ
ประเทศนาโตะครับ
ตอนนี้เพื่อนคุณรู้สึกจะเมาเหล้าเมาเหล้าหรือเมารถไม่รู้ครับ
มันเมาจักรยาน
ตอนนี้ครับไม่ค่อยมีอะไรอยากจะพากย์เท่าไหร่ครับ โอ้ยเหนื่อยครับ
อย่างเงี้ยปัสสาวะดิ อย่างเงี้ยปัสสาวะดิ เออเร็วอย่างเงี้ยปัสสาวะ
ตอนนี้ผมแม่งคุณน่ารำคาญเลยว่ะ คุณดูก็ใช้กำลังนะครับ ตอนนี้สงสัยคนบ้าจะอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยอะไรของมึงวะปื้ม
จะแค้นไหมเนี่ย
แขนเมาแขน
เออ เพราะงั้นก็อย่าใช้กำลังเข้าใจไหม
หวยแหละ
ครับเขาเริ่มใช้กำลังอีกแล้วครับ ตอนนี้ ผมว่าผมไม่อยากจะแค้นแล้วอะ เนี่ย โอ้โหตอนนี้สเต็ปขั้นเทพครับลงมาจากที่สูงครับ ลงมาจากที่สูงประมาณ สูงกว่าภูเขาเอเวอเรสต์20 เท่าครับ
โอ้แล้วฮะ
ครับตกลงมาไม่ตายด้วย
ครับ
ขี่จักรยานมาด้วยครับ
สามารถขี่จักรยานได้
ครับ โอ้โหชนไปแล้วครับ
ข้อดีของเกมนี้นะครับสามารถขี่จักรยานได้
ชิ ชิ เซ็งจุง ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรบ้างครับสงสัยต้องมาร้องเพลงกันครับร้องเพลงอะไรดี
คุย
กูย
คุยเพลงนี้นะครับ เกิดขึ้นจากคุณโบ๊ทอีกแล้วครับ
คุณโบ๊ทกดนมนะ
คุณโบ๊ทโกรธนม
คุย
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 คุยร้องร้อง
คุย
ลองร้องเวอร์ชันเร็วดีครับ
คุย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 
คุย
ครับ โอ้โห ตอนนี้เขากำลังปรึกษากันว่าจะตุ๋ยใครดีครับ
หรือว่าไม่ตุ๋ยใครเลยจบ แต่ยังไม่จบคลิปนะ
ตุ๋ยนะครับเนี่ย
โอ้แต่ผมไม่ตุ๋ยเขาครับ แต่เราได้จุด save มาแทน
ครับ เรื่องคุณ
และ บ้านอันกระจอกเอ้ยแล้วก็ลงจอดรถอันกระจอกงอกง่อยสับปะหลอยคอยแข
ซึ่งมีรูปหน้าโอคาเงะติดอยู่ด้วย
ครับผม
ผมว่านะ เสียงจุง กับจิกะ แกยังไงกะ เจ้ากาเสบาอือ
บะสกา
อะไรอะไร ดา คาเมนไรดาคาเมนไรดา เจอดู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  go go let's go อะไรอะไรดา
บัตตากา
ดูดูดูบาชีอะไร go go
ยาลาไนกา
no
เฮ้ย
นี่มันห้องอะไรครับเนี่ย
นี่มันห้อง
เออ
ไม่งานง
โอ้โหนี่อะไรครับเนี่ย ทำไมตัวคุณเป็นสี่เหลี่ยมงั้นนะไอ้สามเหลี่ยม
งเลยฮะผมงงอ่ะ จริงๆผมก็งงทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ตอนนี้ครับเป็นตัวที่เท่มากครับ ไม่สามารถเข้าห้องได้ครับ โอ้โหตอนนี้ปืนลอยได้ครับเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติครับ ปรากฏการณ์ธรรมชาติในห้องแต่งผ้าปืนลอยได้
ครับ ก็มันก็ไป
โอ้โหลั่นได้ด้วยครับปืนลั่นเองครับ
อ้าวออกไม่ได้เลย
เอาแล้วครับเกิดเรื่องแล้วครับ
เอาไงดีครับ
ตอนนี้คงต้องปิดคลิปไปแล้วครับ
จบคลิปนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
เจอกันใหม่เมื่อมีเป็ดจบครับ